สวัสดีครับวันนี้มาทักทายเพื่อนๆด้วยลิงนางอายนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ผม ไปขึ้นต้นมังคุด เมื่อวานนี้นะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับจะมาพูดถึง ในเรื่องของสายพันธุ์ไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีความแตกต่างกัน ซึ่งจะเป็นเหมือนสายพันธุ์เดียวกันนะครับแต่ว่ามัน มีข้อแตกต่างอยู่นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ อ่ะทักทายหน่อย Hello Hello my friend Hello everybody Hello ไปเราไปกันเลยครับ Let's go ครับต้นที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับก็คือต้นนี้นี่เองนะครับ ก็ยังไม่ทราบชื่อนะครับว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ แล้วก็ชื่อของมันก็ ชื่ออะไรเนี่ยผมยังไม่ทราบนะครับเพียงแต่ว่าผมจะเปรียบเทียบอยู่ สองต้นด้วยกันนะครับก็คือต้นนี้แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็คือว่าในส่วนของใบนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันก็จะออกมาเป็น สีเขียวแก่นะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีลายใบด่างนะครับมันจะไม่มีลายด่างนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ผมจะเอาไปเปรียบเทียบดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของยอดอ่อนนะครับจะเป็น สี สีน้ำตาลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูช่วงโคนนะครับช่วงโคน ช่วงโคนก็จะมีเป็นเป็นหัวหัวแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่คือ ดอกของมันเป็นสีม่วงครับผม ในส่วนด้านล่างของใบนะครับ ในส่วนด้านล่างของใบก็จะเป็น สีเขียว เอ่อสีเขียวที่ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะฮะ ประมาณว่าเหมือนเป็นสีเขียวผสม กับสีขาวประมาณนั้นนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะพา ให้ทุกท่านไปชมอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่ง จะมีความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะครับ เพราะว่าอีกต้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีลายที่เป็นใบด่างเนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชมอีกต้นหนึ่งนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ แวบๆอยู่นะครับ มันอยู่เป็น มันอยู่ในช่องพอดีนะครับเป็นช่องของเอ่อซากไม้นะครับ เอ่อเป็นไงบ้างครับเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับว่ามัน จะมีลายอย่างสวยงามเลยนะครับ คือผมดูแล้วก็มโนภาพเหมือนลาย เหมือนลายขนขนนกอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็แปลกตามากเลยนะครับ เอ่อพอดีว่ามันมัน ถ่ายยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นช่องแบบนี้นะฮะ ดูนะครับสำหรับใบอ่อนนะครับ อย่างต้นเมื่อกี้ใบอ่อนมันจะเป็นสี สีม่วงๆนะครับ เอ่อแต่ว่าสำหรับต้นนี้มันจะเป็นสีเขียว สีเขียวอ่อนแล้วก็มันจะ เริ่ม เห็นลายอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นใบแก่นะครับ ในส่วนที่เป็นใบแก่นี่โอ้โหสวยมากเลยนะครับผมเห็นครั้งแรกแล้วชอบเลยนะครับ เดี๋ยวขยับไม้นิดหน่อย เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่ะเป็นไงบ้างครับ สวยมากเลยนะครับ รู้สึกว่ามันแปลกตาดีนะครับ แต่สำหรับ เพื่อนๆที่เคยเห็นก็อาจจะไม่ค่อยแปลกกันเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ไม่เคยเห็นก็รู้สึกว่ามันแปลกตาดีนะครับ ในส่วนด้านล่างของใบนะครับ ก็จะคล้ายๆกับต้นเมื่อกี้นะครับ เป็นสีเขียวอ่อนนะฮะ อันนี้ถ้าต้นนี้อยู่ในกระถางสวยๆเนี่ยมันก็จะ ดูดีขึ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ มันงอกมา แบบธรรมชาตินะครับ ก็เลย ยังยังดูไม่ค่อยสวยกันเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า ในส่วนของใบเนี่ยมันสวยมากเลยนะครับ ครับก็เป็นการเปรียบเทียบให้ดูระหว่างสองต้นกันนะครับ ก็จะเป็น อาจจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะ มีข้อแตกต่างอยู่นิดหน่อยนะครับอาจจะเป็นการกลายพันธุ์ก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่มารับชมนะครับ มีอะไรที่จะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ครับผม
See you later. Bye.
ขอบคุณครับ